รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการสุขใจวัยเก๋ารายการเพื่อสุขภาพและเสริมสร้างแรงบันดาลใจในการเตรียมพร้อมเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยค่ะเราจะพบกันทุกวันอังคารนะคะ บ่ายโมงครึ่งทาง TV5 HD ดูช่อง 5 กดหมายเลข 5 และสามารถรับชมช่องทางออนไลน์ได้นะคะทั้ง Facebook YouTube และติดตาม TV5 HD ONLINE ได้ทุกแพลตฟอร์มค่ะคุณผู้ชมคะการที่เราจะให้ผู้สูงอายุนั้นมีอายุยืนยาวและมีคุณภาพชีวิตที่ดีนั้นจำเป็นเลยค่ะที่จะต้องให้ผู้สูงอายุนั้นได้ออกไปทำกิจกรรมนะคะเพื่อเป็นการพัฒนาตัวเองเป็นการเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรงและพึ่งพาตัวเองได้ซึ่งที่ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นแห่งนี้นะคะเขามีห้องออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุด้วยค่ะซึ่งผู้สูงอายุนั้นสามารถที่จะมาออกกำลังกายมาพัฒนาร่างกายมาเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้เลยและที่นี่เขามีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลให้คำแนะนำแล้วก็ดูแลในเรื่องของความปลอดภัยให้กับผู้สูงอายุด้วยเดี๋ยววันนี้ส้มจะพาคุณผู้ชมไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ส้มอยู่กับคุณธราดลมินโดนะคะนักนันทนาการปฏิบัติการกลุ่มงานจัดกิจกรรมและการกีฬาศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวอยู่กับส้มตรงนี้แล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณส้มครับ
ค่ะขออนุญาตเรียกครูโจนะคะ
ยินดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เนี่ยครูโจพาเราเข้ามาอยู่ภายในห้องออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุแล้วต้องถามครูโจก่อนเลยว่าห้องนี้แบ่งการออกกำลังกายออกเป็นกี่ส่วนกี่แบบด้วยกันคะ
คุณส้มครับห้องออกกำลังกายของเรานะครับแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือแรงต้านลม
ค่ะ อันนี้
ครับหรือ
ค่ะ
pneumatic
ค่ะ
resistance นะครับและส่วนที่2คือการออกกำลังกายแบบระบบไฮดรอลิกนะครับเป็นแรงต้านเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับมี 2
แต่ว่าพอครูโจพูดออกมาแบบนี้ต้องถามต่อเลยว่าระบบไฮดรอลิกกับระบบแรงต้านลมเนี่ยต่างกันยังไงเอาเป็นระบบไฮดรอลิกก่อนเลย
ครับระบบไฮดรอลิกของเรานะครับ
ค่ะ
สามารถปรับแรงดันได้นะครับแล้วก็ใช้ออกแรงต้าน ของเรามีอยู่ 3 เครื่องนะครับ ก็คือออกกำลังกายบริหารกล้ามเนื้อหลังนะครับ
อืม
แล้วก็บริหารกล้ามเนื้อหน้าอก
ค่ะ
แล้วก็บริหารกล้ามเนื้อต้นขา เครื่องออกกำลังกายทั้ง 3 เครื่องนี้เป็นเครื่องออกกำลังกายที่จะ พัฒนาร่างกายกล้ามเนื้อของผู้สูงอายุ เพื่อป้องกันการพลัดตกหกล้ม
อืม อ๋อ
ข้อดีของเครื่องนี้คือเราสามารถที่จะปรับน้ำหนักได้ ปรับแรงหนืดได้
อืม
การออกกำลังกายแบบ เครื่องไฮดรอลิกเนี่ยเราสามารถที่จะดันออกไป
ค่ะ
ออกแรงเท่าเดิมดึงเข้ามาก็ออกแรงเท่ากันใช่ครับ
ค่ะ ออกแรงเท่าเดิม
มันอยู่ที่ความหนืดของเราที่ปรับระดับ 1 ถึงระดับ 7 นะครับ
ค่ะ
แรกเริ่มเราอาจจะเริ่มต้นในระดับ 1 ก่อน
อืม
เวลาเราดันออกไปปุ๊บออกแรงเท่านี้นะครับ
ค่ะ
เวลา ดึงเข้ามาก็จะออกแรงเท่าเดิม
อื
ซึ่งต่างจากเครื่องออกกำลังกายที่เป็นลูกน้ำหนัก
ม
ถ้าเราดันออกไปปุ๊บเนี่ยเราจะต้องเกร็งเพื่อที่จะไม่ให้เกิดแรงดึงของ
อ๋อ ค่ะ
แรงโน้มถ่วงของโลกทำให้เกิดการบาดเจ็บของร่างกายเครื่องออกกำลังกาย
อืม
ไฮดรอลิกเนี่ยมันสามารถทำให้เราเนี่ย ออกแรงได้ทั้งขาไปและขากลับ ซึ่งใช่ครับจะเป็นผลดีต่อกล้ามเนื้อและก็ข้อต่อต่างๆภายในร่างกายของผู้สูงอายุครับ
แบบเท่ากัน อืมก็คือจะแตกต่างจากอุปกรณ์ออกกำลังกายสำหรับคนทั่วไปที่ไม่ใช่ผู้สูงอายุ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะอันนี้จัดมาเฉพาะเลยสำหรับผู้สูงอายุเลยอ่ะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมได้ทราบถึง ความแตกต่างของระบบไฮดรอลิกแล้วนะคะทีนี้ที่อยากทราบต่อเลยคือระบบแรงต้านลมมันเพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรกเลยค่ะ
ครับผม ระบบเครื่อง แรงต้านลมนะครับหรือ Pneumatic Resistance เนี่ยครับของเราก็มีอยู่
ค่ะ
3 เครื่องอุปกรณ์เหมือนกัน เครื่องแรกเป็นบริหารต้นขานะครับก็เป็นเรื่องของ
ค่ะ
extension leg extension กับ leg curl สามารถที่จะเตะขึ้นได้
อืม
เวลาเตะปุ๊บเนี่ยเวลาเซตเครื่องเนี่ยครับเครื่องมันจะ
ค่ะ
ใส่น้ำหนักให้เรา แล้วเราก็จะสามารถเตะขึ้นด้วยน้ำหนักที่เท่าเดิม
อืม
นะครับ ไม่มีการกดลงนะครับ เพราะว่า เมื่อเราปรับน้ำหนักแล้วเนี่ยน้ำหนักจะอยู่คงที่ที่เดิม
ค่ะ
เครื่องนี้แรงต้านลมเนี่ยครับจะดี ต่อผู้สูงอายุเพราะว่าเราสามารถปรับน้ำหนักได้ ตั้งแต่ 0.1 กิโลหรือ 100 กรัม จนกระทั่งถึง
ค่ะ
36 กิโลกรัมนะครับ ซึ่ง ง่ายและสะดวกต่อการปรับน้ำหนักด้วย
อ
ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยถ้าเป็นเครื่อง
ืม
ออกกำลังกายที่เป็นลูกเหล็กเนี่ย
ค่ะ
เมื่อเล่นเสร็จแล้วเราจะต้องลุกขึ้นไปปรับน้ำหนัก แล้วความแตกต่างระหว่าง ระบบแรงต้านลมเนี่ยกับลูกเหล็กเนี่ยลูกน้ำหนักเนี่ยครับลูกน้ำหนักเนี่ย ลูกน้ำหนัก 1 ก้อนจะหนัก 2.5 กิโล
ค่ะ
นะครับแสดงว่าน้ำหนักที่พอดีสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยมันอาจจะอยู่ตรงกลางระหว่างนั้น เครื่องออกกำลังกายตัวนี้นะครับจะทำให้ผู้
ค่ะ
สูงอายุเนี่ยสามารถเลือกน้ำหนักที่ตัวเองต้องการได้
อ๋อ
อาจจะครั้งละ 0.5 กิโลเพิ่มขึ้นแต่ละครั้งแต่ละครั้ง เพราะว่าระบบการออกกำลังกายอาจจะเป็นเซตละ 12 ครั้ง 4 เซต นะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็สามารถปรับไปเรื่อยๆสำหรับเครื่องตัวแรกนะครับ เป็นเครื่องออกกำลังกาย leg extension และก็ leg curl นะครับ เป็นเครื่องออกกำลังกายกล้ามเนื้อ
ค่ะ
บริเวณขาทั้งสองข้างทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ
อืม ค่ะ
เราสามารถปรับน้ำหนักของเครื่องได้ตั้งแต่ 100 กรัมถึง 36 กิโลกรัม ซึ่งข้อดีของเครื่องนี้
อืม
เราไม่ต้องลุกจากเครื่อง เมื่อผู้ออกกำลังกายมาออกกำลังกายปุ๊บเนี่ยเมื่อเข้าโปรแกรมแล้วนะครับ เราสามารถที่จะปรับน้ำหนักได้ตามใจชอบเลยว่าเขา
ค่ะ อ๋อ
สามารถเล่นได้ขนาดไหนถึงกำลังดีนะครับ ส่วนเครื่องต่อไปนะครับเป็น
ค่ะ
เครื่อง push up แล้วก็ pull down
อืม
เครื่องนี้นะครับบริหารกล้ามเนื้อ
หน้าอก
นะส่วนช่วงบนนะครับ
ค่ะ
สามารถปรับน้ำหนักได้ตั้งแต่ 100 กรัมถึง 54 กิโลกรัมนะครับ ซึ่งลักษณะเดียวกัน สามารถปรับน้ำหนักได้จากแผงวงจรที่เครื่องได้เลย
ค่ะ
และเครื่องสุดท้ายที่อยู่ด้านหลังนะครับ ก็เป็นเครื่อง
ค่ะ
abductor และ abductor ครับ เครื่องหลังนะครับก็สามารถที่จะปรับน้ำหนักได้ตั้งแต่ 100 กรัมถึง 36 กิโลกรัม ก็เป็นการหุบขาและก็กางขานะครับ
ค่ะ อืม
บริหารกล้ามเนื้อขานะครับ เพื่อให้สะโพกแข็งแรง เพื่อป้องกันการพลัดตกหกล้ม
ค่ะ
เครื่องออกกำลังกายทั้ง 3 เครื่องเนี่ยข้อดีของมันคือว่า สามารถที่จะเซฟหรือบันทึก ข้อมูลการออกกำลังกายของผู้สูงอายุคนคนนั้นเลยนะครับ
อืม ค่ะ
โดยการที่ใช้การ์ด โดยบันทึกจากเครื่อง RFID นะครับก็จะเป็น
อา
การ์ดมาแตะ แล้วก็จะมีข้อมูลของเขานะครับ
ค่ะ
ขึ้นมาบนนี้แล้วก็สามารถออกกำลังกายได้เลยนะครับ โดยที่ ผู้ควบคุมเนี่ยสามารถที่จะตั้งโปรแกรมการออกกำลังกายว่า เซตหนึ่ง ชุดหนึ่งเนี่ยกี่ครั้ง
อืม
น้ำหนักเท่าไหร่
ค่ะ
ถ้าออกกำลังกายไปแล้วผู้สูงอายุคนนั้นสามารถที่จะ เพิ่มน้ำหนักตัวเอง เครื่องก็จะบันทึกน้ำหนักไว้ เพื่อที่
ค่ะ
ว่าจะบันทึกว่า ผู้สูงอายุคนนั้นมีการพัฒนาทางกล้ามเนื้ออย่างไร
อืม
นะแล้วก็ประมวลผลเป็น กราฟ
ค่ะ
นะครับ
โอ้โฮดีมากๆเลย แต่ว่าคุณผู้ชมขาคือแน่นอนว่าภายในห้องออกกำลังกายนี้อุปกรณ์ต่างๆนี้ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุทั้งสองแบบไม่ว่าจะเป็นแบบไฮดรอลิกหรือว่าจะเป็นแบบแรงต้านลมแต่ว่าอยากให้ครูโจอธิบายให้เห็นภาพหน่อยค่ะว่าทั้งสองแบบเนี่ยมันเหมาะกับผู้สูงอายุแบบไหนอันไหนเหมาะกับใครคะ
คือจริงๆแล้วการออกกำลังกายนะครับ ถ้าเราออกกำลังกายแบบ มา
ไฮดรอลิก
ไฮดรอลิกนะครับ ก็จะเป็นการออกกำลังกายแบบมีแรงต้านคือแบบชิลๆมากกว่านะครับ
อา
ไม่ได้ลงอาจจะลงโปรแกรมแต่ก็ออกกำลังกายเพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อความแข็งแรงนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าความต่างของเครื่องแรงต้านลมเนี่ยสามารถที่จะบันทึกเป็นโปรแกรม และก็ทราบพัฒนาการของผู้สูงอายุคนนั้น
อืม ค่ะ
ว่าออกกำลังกายมาแล้วเนี่ยในระยะเวลา 1 เดือนเนี่ยมีการพัฒนาของกล้ามเนื้อ ใช้น้ำหนักมากขึ้นขนาดไหนนะครับ
อืม
ทำให้เราทราบพัฒนาการของ คนออกกำลังกายคนคนนั้น แล้วก็มีพัฒนาการไปทางที่ดีหรือว่าแย่ลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ห้องนี้จะมีอาสาสมัครคอยดูแลนะครับแล้วก็ ให้คำแนะนำการออกกำลังกายรวมถึงกระทั่งจัดโปรแกรมการออกกำลังกายในเบื้องต้นให้นะครับเพราะว่าการเข้ามาในห้องนี้จะเปิดบริการตั้งแต่ 13 นาฬิกานะครับถึง 18.30 นาฬิกานะครับ
ค่ะ
รอบหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับ
ค่ะก็คือจะมีการพักเบรกเพื่อทำความสะอาด
ใช่ครับ
อ๋อคุณผู้ชมก็ที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะพา คุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุนะคะมาออกกำลังกายที่นี่ได้ซึ่งที่นี่เนี่ยก็จะมีทั้งผู้ดูแลให้ความปลอดภัยให้คำแนะนำด้วยแล้วก็จัดโปรแกรมเหมือนคล้ายๆได้ว่าเป็นเทรนเนอร์ได้เลย
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดมากๆและถ้าเกิดคนที่ชมอยู่แล้วสนใจอยากจะมาใช้บริการต้องทำยังไงบ้างคะ
อันดับแรกก็ต้องสมัครสมาชิกกับทางศูนย์เยาวชนนะครับแล้วก็
ค่ะ
<coughs> นำบัตรสมาชิกนะครับมา
ค่ะ
ลงทะเบียนที่เคาน์เตอร์
อืม
ณห้องนี้ได้เลย
ที่นี่เลย
ใช่ครับ
ค่ะ
บัตรเนี่ยจะมีสัญญาณวิทยุก็คือ RFID นะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นคลื่นความถี่เนี่ยสามารถมาแปะที่เครื่องได้เลย และจะบันทึกข้อมูลลงกับคอมพิวเตอร์ของเรา
อืม
เมื่อมาลงทะเบียน register เนี่ยก็จะ เป็นสมาชิกสำหรับห้องนี้เพราะห้องนี้เปิดให้บริการสำหรับผู้สูงอายุก็คืออายุ
ค่ะ
60 ปีขึ้นไป
ค่ะ
กับ ผู้ที่ต้องการมากายภาพบำบัดนะครับ
ผู้ที่กายภาพ อา
ก็จะให้บริการรอบหนึ่งก็ประมาณ 6 คนนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ห้องเรามีเครื่องออกกำลังกายอยู่ 6 เครื่องนะครับผมเพราะว่าอาจจะไม่ต้องการให้แออัดมากเกินไปนะครับแล้วก็
อืม6 ชิ้นค่ะ ค่ะ
<coughs> ไม่อยากให้ต้องการมานั่งรอนานๆ
ค่ะครูโจเมื่อสักครู่เนี่ยครูโจได้พูดถึงเรื่องของเครื่องออกกำลังกายที่มีการบันทึกข้อมูลด้วยแปลว่าส้มเข้าใจถูกไหมคะว่าแต่ละคนจะมีเหมือนเขาเรียกว่าบัตรของตัวเองหรือว่าบันทึกข้อมูลของตัวเองคือจะแบบถ้าคนนี้มาก็จะใช้การ์ดตัวนี้
ครับ ครับ
ประมาณนี้ถูกไหมคะ
ใช่ครับก็คือเครื่องเนี่ยจะอ่าน เป็น RFID
ค่ะ
ก็จะบันทึกเลยว่า
คนนี้
คนนี้ บัตรประจำตัวนี้
ค่ะ
มีความมีขึ้นช่องนี้พอบันทึกเสร็จปุ๊บโปรแกรมการออกกำลังกายทั้งหมดก็จะบันทึกอยู่ในคลังข้อมูลของเราในระบบคอมพิวเตอร์เราสามารถเรียกเปิดอ่านดูได้เลยว่า
ค่ะ ค่ะ
สมาชิกคนนี้มาออกกำลังกายแล้วเดือนนี้กี่ครั้ง
อืม
ครั้งหนึ่งกี่นาที
ค่ะ
ครั้งหนึ่งออกกำลังกายครบตามโปรแกรมที่อาสาสมัครหรือว่าเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยวางโปรแกรมไว้ให้ไหมืนะครับไม่ใช่ว่าออก
อ มค่ะ
มาถึงปุ๊บออกกำลังกาย3 4 5 6 7 8นั่งคุยแล้วกลับก็จะไม่ได้เกิดการพัฒนา
ไม่ได้ ค่ะ
เครื่องนี้ ที่ผมบอกว่ามันดีเพราะว่าสามารถที่บันทึกได้เลยว่ามาอยู่กับเครื่องนี้กี่นาที
ค่ะ
ออกกำลังกายแล้วกี่เซต แล้ววันหนึ่งเนี่ย
อืม
ออกกำลังกายแล้ววันที่2ออกกำลังกายเนี่ยมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นกราฟในเชิงขึ้นหรือเปล่า
อืมครูโจค่ะสมมติว่าถ้าเกิดเรามีลูกมีหลานมาด้วยเนี่ยสามารถเข้ามาอยู่ในห้องนี้กับผู้สูงอายุได้ไหมคะ
ครับต้องแบ่งเป็น2อย่างครับอย่างแรกคือถ้าเป็นผู้สูงอายุแล้วมีผู้ติดตามมานะครับ ผมแนะนำให้ผู้ติดตามเนี่ย เข้าร่วมกิจกรรมของเราดีกว่า
อา
กิจกรรมภายในศูนย์ของเรามี
เยอะแยะ
หลากหลายใช่ครับอาจจะเป็นห้องออกกำลังกายด้านข้างหรือออกห้องออกกำลังกายชั้นบนหรือเดินวิ่งในนี้ก็ได้นะครับสำหรับผู้สูงอายุไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าห้องเรามีอาสาสมัครคอยดูแล
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อา
แล้วก็ คอยแนะนำแล้วก็คอยให้ความรู้
ค่ะ
แก่ผู้สูงอายุที่มาเล่นกับเราแต่
ค่ะ
ส่วนที่2ก็คือ ผู้ที่มากายภาพบำบัด
อืม
เราสามารถให้ผู้ติดตามเข้ามาคอยช่วยเหลือได้เพราะว่าอาจจะต้องใช้คนที่จะต้องมี
อืม
รู้ใจกันนะครับมีความชำนาญที่ว่าอยู่ด้วยกันมานานว่าท่านี้เขาจะลุกขึ้นยังไงเพราะบางคนเนี่ยครับนั่งวีลแชร์เข้ามา
ค่ะ ค่ะ อา
แล้วจะต้องขยับขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะคนเดียวอาจจะช่วยไม่พอก็เลยต้องอาจจะต้องมีผู้ติดตามมาช่วยเหลือด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ อืก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะที่พาคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุมาออกกำลังกายเนี่ยปล่อยท่านทิ้งไว้ที่ห้องนี้ได้เพราะว่าจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลให้คำแนะนำในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะ
ใช่
คุณผู้ชมค่ะเนี่ยได้ฟังครูโจพูดถึงเรื่องของเครื่องออกกำลังกายต่างๆเหล่านี้แล้วเรียกได้ว่าอยากจะเห็น การทำกิจกรรมอยากเห็นการสาธิตว่ามันจะมีการใช้งานอย่างไรเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้าคงจะต้องรบกวนครูโจนะคะมาสาธิตการใช้อุปกรณ์กีฬาแต่ละอย่างเนี่ยให้เราได้ชมกันหน่อย
ได้ครับยินดีครับ
นะคะเอาเป็นว่าช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่เดียวเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในช่วงหน้าค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาคุยกันต่อในช่วงที่2อย่างที่บอกเอาไว้ว่าวันนี้เดี๋ยวครูโจจะมาสาธิตนะคะการใช้อุปกรณ์ออกกำลังกายแต่ละชิ้นกันแต่ว่าก่อนอื่นเลยลำดับขั้นตอนของการเข้ามาใช้บริการที่นี่ต้องทำยังไงก่อนคะครูโจ
คือระดับแรกเลยนะครับถ้าเรายังไม่ได้เป็นสมาชิกแต่เรามีบัตรสมาชิกแล้วนะครับเราต้องมาลงทะเบียนอย่างท่านนี้นะครับตอนนี้ก็เรามาลงทะเบียนก็จะลงข้อมูลส่วนตัว
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
เช่นอายุวันเกิดแล้วก็จะมีการสร้างโปรแกรม
ค่ะ
การออกกำลังกายเช่นว่าจะออกกำลังกายจำนวนกี่ครั้ง
อืม อืม
ครั้งหนึ่ง กี่เซต
ค่ะ
ครับผมก็คือหมายความว่าเรามีจัดโปรแกรมให้เขาว่า เซตหนึ่งเนี่ยกี่ครั้งแล้วจะออกทั้งหมดกี่เซต
อืม
แล้วพอเราไปแตะเมื่อบัตรลงทะเบียน register เสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
เรานำบัตรเนี่ยไปแตะกันที่เครื่อง
ที่เครื่องได้เลย
ก็ออกกำลังกายได้เลย
ครูโจค่ะพอลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการ warm up warm down อะไรก่อนที่จะ เล่นอุปกรณ์ไหมคะ
สำหรับผู้สูงอายุครับก็เขาไม่ได้
ค่ะ
มันไม่ใช่ออกกำลังกายหนักเราสามารถเข้าไปประจำเครื่องได้เลยแล้วก็ออกกำลังกายนะครับผม
อืม ค่ะ ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องมีการ warm up อะไรก็เข้าไปที่เครื่องกันเลยดีกว่าเดี๋ยวต้องให้ครูโจแนะนำหน่อยค่ะตั้งแต่เครื่องแรกเลยนะคะ
ครับ ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะคุณผู้ชม ต้องให้ครูโจสาธิตการใช้อุปกรณ์ตัวแรกหน่อยค่ะ
ครับผม นะครับก่อนอื่นต้องขอแนะนำน้องมัทุรวรรณหรือน้องก๊อฟนะครับ
ค่ะ
เป็นอาสาสมัครช่วยปฏิบัติงานศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
จะเป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุและประจำอยู่ห้องนี้นะครับน้องก๊อฟก็จะคอยพอเมื่อผู้สูงอายุลงทะเบียนเมื่อเราเห็นเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ
อืม ค่ะ
เมื่อผู้สูงอายุนั่งลงบนเครื่องออกกำลังกายแล้วนะครับบัตรที่อยู่ในมือเขาก็จะสแกน ที่เครื่องครับวางได้เลยครับ
ค่ะอ่ะ
ครับผม โปรแกรมที่เราวางไว้ตอนลงทะเบียนนะครับก็จะปรากฏขึ้นมาบนนี้
สแกนบัตร ค่ะ อืม
เครื่องจะปรับน้ำหนักโดยการเติมลมเข้าไปนะครับเมื่อครบแล้วนะครับ
ค่ะ
ผู้สูงอายุนะครับก็จะสามารถที่จะ นะครับ
ออกกำลังกายได้เลย
ใช่ครับจังหวะที่เตะขึ้นนะครับจะมีแรงต้านนะครับให้หายใจออกนะครับเตะขึ้นครับผม
ค่ะ อ๋อ
นะครับ พอลงนะครับก็จะเป็น แรงผ่อนซึ่งจะแตกต่างกับ แผ่นน้ำหนัก เมื่อเราเตะขาขึ้นปุ๊บเนี่ยน้ำหนักมันจะถ่วงลงมาอย่างแรงนะครับแต่เนี้ยคือเป็นน้ำหนักคงที่ใช่ครับ
ค่ะ มันจะไม่ถ่วง อืม ค่ะ ก็เหมาะกับผู้สูงอายุ
นะครับผมใช่ครับ
อันนี้จะบริหารในเรื่องของกล้ามเนื้อขา
ใช่ครับก็เป็นกล้ามเนื้อขาด้านหน้านะครับ
ค่ะ อ่ะ เครื่องนี้ออกกำลังขาเรียบร้อยแล้ว ไปเครื่องต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้ครับ
ครูโจค่ะ และสำหรับอุปกรณ์เครื่องนี้ใช้งานยังไงคะ
เครื่องที่2นะครับเป็นอุปกรณ์เครื่อง push up และก็ pull down นะครับเป็นการดันแล้วก็ดึงลงมานะครับมันแยกใช่ครับเป็นกำลัง
ค่ะ ใช้กำลังแขน ค่ะ
ช่วงหัวไหล่พัฒนาช่วงหัวไหล่ของเรานะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวลองเชิญชมเลยครับผม
ได้เลยค่ะ
เมื่อสมาชิกวางบัตรแล้วนะครับก็จะกดโปรแกรมเอานะครับกดปุ่มสีเขียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมอีกครั้งนึงครับผม แล้วเมื่อกดเสร็จแล้วนะครับ เครื่องจะเติมลมเข้าสู่ระบบ
อื
ตอนนี้เราตั้งโปรแกรมไว้ที่5กิโลนะครับ
ม ค่ะ
ครับก็จะดันขึ้น ครับดันขึ้น
อ่า ดันขึ้นได้เลย
นะครับ นะครับแล้วก็ จะตอนลงมาเนี่ยก็จะเป็นแรงธรรมชาติเลยนะครับ
ค่ะ
ยกหนึ่งทำ12 ครั้งครับผม
ค่ะ ทำกี่เซตคะ
12นะครับ ทำ3เซตครับ
3 เซตเหมือนกัน เซตละ 12 ครั้ง
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้เรา
เราจะ สามารถปรับความเร็วของเราจะทำเร็วทำช้าก็ได้แต่
อืม อ๋อ
แรงต้านคงที่นะครับเราทำเร็วหรือทำช้าเนี่ย
ค่ะ
การต้านของเครื่องนี้จะคงที่อยู่แล้วครับ
ค่ะเรายกขึ้นยกลงโดยที่ไม่ต้องค้างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ หรือว่ามีไหมคะที่แบบยกขึ้นแล้วค้างไว้แล้วเอาลง
ได้ครับผม
ก็ได้เช่นกันอันนี้ผ่านมา2เครื่องแล้ว
ใช่ครับผม
ไปเครื่องต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
ดีครับผม
คุณผู้ชมค่ะมาถึงอุปกรณ์ตัวต่อมา อันนี้ออกกำลังขาเช่นกัน
ใช่ครับ
ค่ะ ใช้งานยังไงคะครูโจ
เครื่องนี้เป็นเครื่องออกกำลังกาย abduction กับ adduction นะครับก็คือการหุบขาแล้วก็การ บีบขาเข้าหากันนะครับผมหุบและกลางหุบและกลางนะครับเดี๋ยวตอนนี้ที่กำลังอยู่ในเครื่องนี้ครับก็จะใช้การกางขาออกนะครับแต่ตอนนี้เราจะเริ่มต้นที่5กิโลเดี๋ยวต้องลองดูที่ว่า
อ่า ค่ะ 5 กิโล
ผู้ใช้บริการนี้มีกำลังขามากขนาดไหนเดี๋ยวลองเชิญทำเลยครับ
ค่ะ อืม
รู้สึกเบาไปไหมครับ ถ้าเบาไปสามารถที่จะเพิ่มน้ำหนักจาก หน้าจอได้เลยครับกดเพิ่มน้ำหนักได้เลยครับ พอกดปุ๊บกดแล้วจะต้องหยุดทำก่อนครับ
เอาละค่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมเราไปดูเครื่องต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้เป็นแบบแรงต้านลมคราวต่อไปเราจะไปดูเรื่องของไฮดรอลิกกันบ้างค่ะ
ครับ ใช่ครับ
ผู้โจคะสำหรับเครื่องนี้เนี่ยออกกำลังกายส่วนไหนของร่างกายคะ
เครื่องนี้เป็นเครื่องออกกำลังกาย back extension ก็คือบริหารกล้าม เนื้อด้านหน้าท้องและก็กล้ามเนื้อหลังนะครับผม
อ๋อค่ะ
คือการออกกำลังกายเมื่อผู้สูงอายุเข้ามานะครับนั่งแล้วนะครับก็สามารถที่จะปรับแรงต้านไฮดรอลิก
ค่ะ
ตรงนี้ได้เลยตอนนี้ไว้ปรับไว้ที่ระดับ3 เมื่อนั่งเสร็จแล้วเราก็จะเอนหลังไป
อ่า ค่ะ ค่ะ
เอนตัวไปข้างหลังครับ
ค่ะ
เมื่อออกแรงหายใจออกครับผมหายใจออก
อ่าเอนแล้วก็หายใจออก
ครับผม เวลา หันกลับมาให้หายใจเข้าครับผม
อืม
ออกแรงไปข้างหลังหายใจออกครับ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้เซตละ 12ครั้งเหมือนกันไหมคะ
หายใจเข้าครับ ใช่ครับเราทำ12 ครั้งนะครับใช่ครับแล้วก็สำหรับเครื่องต่อไป
3 เซต เครื่องต่อไปค่ะ อันนี้เลยค่ะ
ครับผมก็จะเป็นเครื่องออกกำลังกาย chest press นะครับผม
ค่ะ
นะครับ ก็จะเป็นออกกำลังกายบริเวณหน้าอกนะครับก็มีปรับสามารถปรับระดับน้ำหนักของ
ค่ะ
ความหนักเบาได้ที่กระบอกสูบไฮดรอลิกครับผม
ได้เช่นกัน อ่าค่ะ
เมื่อลงมานั่งแล้วนะครับเครื่องนี้จะดีคือว่าเวลาเราดันออกไป ออกดันออกไปครับผม
อันนี้ออกกำลังแขนเช่นกัน
เรา ออกกำลังแขนเช่นกันเมื่อเราดึงเข้ามา
ค่ะ
เราก็ออกแรงเช่นกัน
อื
เป็นแบบ two way เลยครับ
ม ค่ะ
ทั้ง ออกนะครับแล้วก็ดึงเข้า
ค่ะ
นะครับผม
อ๋อ
นะครับ ซึ่งก็จะ บริหารกล้ามเนื้อ
ค่ะ
ช่วงหัวไหล่
อืม
และหน้าอก
สำหรับคนที่แบบว่าเจ็บแขนอยู่อย่างเงี้ยมาออกกำลังกายได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
แล้วเราก็ปรับแรงต้านให้น้อยลงนะครับ
อ๋อ
ดิฉันได้มาออกกำลังกายที่นี่ตั้งแต่เกษียณอายุ แล้วก็ทำให้มีสุขภาพแข็งแรงขึ้น เรื่อยๆ ก็รู้สึกว่าชอบที่นี่มาก แล้วก็เครื่องออกกำลังกายที่เนี่ยตรงเนี้ยนะคะสำหรับผู้สูงอายุ มันจะช่วย save เราไม่ให้บาดเจ็บค่ะ ก็ ทำให้ทุกคนที่มีอายุ สูงอายุอะค่ะ ได้ออกกำลังกาย ในห้องนี้อย่างมีประสิทธิภาพ ค่ะ
เหตุผลที่มาใช้บริการที่นี่นะคะ เนื่องจากตัวเอง เคยได้รับอุบัติเหตุ แล้วก็เคยป่วยมานะคะ ก็มาใช้เครื่องที่นี่นะคะ รู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงมากขึ้นนะคะ แข็งแรงมากขึ้นนะคะ กล้ามเนื้อได้ถูกใช้งานมากขึ้นนะคะ จากที่อ่อนเปลี้ยมากมายสมัยก่อนนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกดีขึ้นดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ก็ขอเรียนเชิญนะคะ เพื่อนๆพี่ๆนะคะ รุ่นพี่ก็ได้รุ่นน้องก็ได้นะคะ สามารถมาใช้ที่นี่แต่ต้องอายุ 60 แล้วนะ มาใช้บริการที่ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครนะคะห้อง ผู้สูงอายุใช่ไหมคะห้องผู้สูงอายุที่นี่ได้เลยนะคะตั้งแต่เวลาบ่ายสามบ่าย 13 นาฬิกาเนาะ13 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา30 นาทีนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะท่านใดที่อยากจะเข้ามา ใช้บริการที่นี่เรียนเชิญได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
มาถึงอุปกรณ์ตัวสุดท้ายแน่นอนว่าต้องออกกำลังขาแน่นอนใช้งานยังไงคะครูโจ
ใช่ครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องออกกำลังกาย leg press นะครับก็คือใช้แรงดันของกล้ามเนื้อขานะครับเมื่อผู้ออกกำลังกายมานั่งเสร็จแล้วนะครับเราจับ
ค่ะ
แกนยึดที่มั่นแล้วนะครับปรับน้ำหนักแล้วเราก็จะใช้ขาดันออกไป
ค่ะ ค่ะ ดันออกไปค่ะ
ตอนออกแรง ตอนดันนะครับมันจะออกแรงดันออกไปแต่ตอนเข้ามาเนี่ยเราจะปล่อยเป็นธรรมชาตินะครับก็จะมี
อืม
แรงดันเข้ามาจะไม่ใช่แรงของลูกแผ่นน้ำหนักที่มันกระดึงลงไปนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นข้อดีของ
เครื่องนี้
เครื่องระบบไฮดรอลิกนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยออกกำลังกายอย่างเป็นธรรมชาติ
ค่ะ อืม
ตอนออกแรงดันเราจะใช้แรงจากขาทั้งสองข้างดันออกไปพร้อมๆกัน
ค่ะ
พอตอนผ่อน กระบอกไฮดรอลิกก็จะดันเข้ามาโดยไม่มีแรงกดที่ขาของเราครับ
ค่ะ ค่ะครูโจคะสมมุติว่าเราทำครบ3เซตแล้ว เราไปพักแล้วเรากลับมาทำซ้ำอีกได้ไหมคะ
ได้ครับเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยถ้า เรามีความต้องการที่พัฒนากล้ามเนื้อบริเวณส่วนไหนเราอาจจะ
ค่ะ
12 เซต 3 ครั้งแล้วพักสัก 5 นาทีแล้วกลับมาเริ่มเซต3
อืม
เซตใหม่เพื่อที่จะพัฒนากล้ามเนื้อให้เกิดความทนทานมากขึ้น
ค่ะ เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาออกกำลังกายนะคะแล้วก็มีผู้ดูแลเป็นอย่างดีเลยมาที่ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นแห่งนี้แต่ถ้าเกิดไม่สะดวกเดินทางมาก็สามารถที่จะหาอุปกรณ์ภายในบ้านของเรานะคะมาใช้เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายได้เช่นกันนะคะวันนี้ต้องขอบคุณครูโจมากๆเลยที่มาแนะนำนะคะในเรื่องของการใช้เครื่องออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุให้เราได้รับชมกันในวันนี้ต้องขอบคุณทั้งครูโจและครูก๊อฟด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะพบกับรายการสุขใจวัยเก๋าได้ใหม่นะคะทุกวันอังคารค่ะเวลา บ่ายโมงครึ่ง ทาง TV5 HD ดูช่อง 5 กดหมายเลข 5 และสามารถรับชมช่องทางออนไลน์ได้ทั้ง Facebook YouTube และติดตาม TV5 HD ออนไลน์ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะวันนี้ครูโจนะคะครูกอล์ฟและส้มลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ